สปอยด่วนวันพันแมนหมัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ไซตามะปรากฏตัวคิงใช้พลังจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มและน้ำธรรมชาติอีวิลความดุเดือดความเร้าใจจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับตอนนี้เดือดอย่างแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนเราไปเริ่มกันเลยครับ หน้าปกในตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง เป็นรูปของพี่ไซตามะโผล่ออกมาแล้วและในตอนนี้ไม่ได้โผล่มาแค่หน้าปกนะครับมาในตอนเลยท่าทางของไซตามะดูจริงจังในการต่อสู้หมัดของไซตามะชกลงไปที่พื้นคราวนี้เดือดอย่างแน่นอนตัดภาพมาที่สนามรบคิงได้ประจันหน้าอยู่กับแพลตินัมสเปิร์มและน้ำธรรมชาติอีวิลท่ามกลางสายตาการจดจดจ้องจ้องของคิงจักรพรรดิเด็กได้เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ไม่ห่างในใจก็ได้คิดว่าทำไมคิงไม่โจมตีสักทีและก็คิดว่าสาเหตุที่คิงไม่โจมตีสักทีอาจจะเป็นเพราะศัตรูมีความแข็งแกร่งมากในคราวนี้คิงจะต้องรัดกุมในการจัดการครั้งนี้ส่วนทางด้านแพลตินัมสเปิร์มก็ได้ยืนนิ่งๆด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้มันมีความมั่นใจที่จะสามารถต่อกรกับคิงได้ส่วนฮีโร่คนอื่นๆที่เฝ้ารอคอยการปะทะและไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกำลังจะปิดบัญชีก็ได้เห็นภาพแพลตินัมสเปิร์มที่มีการรวมร่างกันใหม่และก็พูดว่าร่างกายของมันมีลักษณะที่ปราดเปรียวขึ้นเหล่าฮีโร่เริ่มรู้สึกกังวลกลุ่มฮีโร่เฝ้ามองด้วยความใจจดใจจ่อว่าคิงจะจัดการและจบบัญชีครั้งนี้อย่างไรจักรพรรดิเด็กก็ได้เฝ้ามองและก็คิดในใจว่าทำไมคิงไม่จัดการกับมนุษย์ประหลาดพวกนี้สักทีใช้ท่าไม้ตายสุดอลังการงานสร้างจัดการกับมนุษย์ประหลาดแต่ก็อาจเป็นเพราะคิงต้องการที่จะจัดการกับมนุษย์ประหลาดเหล่านี้ให้จบสิ้นภายในคราวเดียวไม่ให้มันแปลงร่างหรือรวมร่างกันใหม่อีกมีวิวัฒนาการพัฒนากลายเป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้าได้อีกสมแล้วที่เป็นคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิงคงกำลังตัดสินใจในการใช้ท่าไม้ตายในการจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มอยู่และเวลาผ่านไปไม่นานนักคิงก็เริ่มขยับตัวความน่าสะพรึงกลัวความน่าเกรงขามของคิงกำลังเริ่มขึ้นแล้วจักรพรรดิเด็กก็รับรู้ได้ทันทีว่าการขยับตัวครั้งนี้ของคิงมันคือการขยับตัวเพื่อใช้ท่าไม้ตายในการเผด็จศึกแพลตินัมสเปิร์มและน้ำธรรมชาติอีวิลเหล่าฮีโร่คนอื่นๆก็รับรู้ได้เช่นเดียวกันว่าคิงกำลังจะเผด็จศึกศึกสงครามที่มีมาอย่างยาวนานครั้งนี้บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกำลังจะปิดบัญชีในครั้งนี้ยิ่งใหญ่ตะการตาเหลือเกินปุริปุริพรีเซนเนอร์อดทนต่อความตื่นเต้นของตัวเองไม่ไหวที่จะได้เห็นพลังของบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกต่อหน้าต่อตาปุริปุริพรีเซนเนอร์ตะโกนเชียร์คิงแบบสุดหัวใจ เหล่าฮีโร่คนอื่นๆก็มีความหวังแววตาเปล่งประกายออกมาเพราะสงครามนี้กำลังจะจบแล้วคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกำลังจะปิดบัญชีเสียงของเหล่าฮีโร่ตะโกนอยู่ไม่นานชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ตุบ ตุบ ตุบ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 ชั่วเวลาพริบตาเดียวแพลตินัมสเปิร์มก็สามารถจัดการกับเหล่าฮีโร่คลาส S ได้อย่างราบคาบแบบง่ายดายแพลตินัมสเปิร์มไม่ต้องการให้เหล่าฮีโร่คลาส S เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้การปะทะกับคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกการต่อสู้ครั้งนี้จะกลายเป็นศึกครั้งยิ่งใหญ่กลายเป็นตำนานระหว่างฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดและมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแพลตินัมสเปิร์มศึกครั้งนี้กำลังจะเริ่มขึ้นคิงได้ตั้งขบวนท่าพร้อมที่จะต่อสู้กับแพลตินัมสเปิร์มส่วนทางด้านแพลตินัมสเปิร์มก็ตั้งท่าพร้อมรับด้วยเช่นเดียวกันการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วฉันตายแน่ๆ ตายแน่ๆ อีกทางด้านหนึ่งของสนามรบซิลเวอร์แฟงที่สลบแน่นิ่งไปแล้วและอยู่ไม่ไกลจากซิลเวอร์แฟงนั้นก็คือจักรพรรดิหน้าปวกมนุษย์ประหลาดที่เคยโดนซิลเวอร์แฟงเล่นงานตอนนี้มันกำลังจะกลับมาล้างแค้นและมนุษย์ประหลาดที่อยู่ไม่ไกลจากจักรพรรดิหน้าปวกนั้นนั่นคือกาโร่ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโดนหมัดของซิลเวอร์แฟงส่วนทางด้านปู่บอมนั้นตอนนี้ก็ขยับตัวไม่ได้เช่นเดียวกันไม่สามารถเข้าไปปกป้องน้องชายของเขาได้ช่วงเวลาที่วิกฤตของซิลเวอร์แฟงช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย ส่วนทางด้านของกาโร่หลังจากโดนหมัดของซิลเวอร์แฟงไปผิวหนังที่เป็นเปลือกห่อหุ้มร่างจริงของกาโร่นั้นมันก็แตกออกจิตใต้สำนึกของกาโร่มันก็เริ่มกลับมานึกถึงคำพูดของซิลเวอร์แฟง หมัดกระซวกล่อง ตูมช่วงเวลาเพียงพริบตาเท่านั้นกาโร่ก็สามารถจัดการกับจักรพรรดิหน้าปวกได้ทันทีความเร็วอย่างมหาศาลของกาโร่ความแข็งแกร่งที่สุดเวอร์วังอลังการตอนนี้ถูกอัพพลังให้มีมากขึ้นอย่างมหาศาลหลังจากที่กาโร่โจมตีจักรพรรดิหน้าปวกสำเร็จเรียบร้อยแล้วกาโร่ก็พุ่งตรงไปหาคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามรบณตอนนี้กาโร่พร้อมแล้วที่จะประจันหน้ากับคิง ส่วนทางด้านคิงกำลังพร้อมที่จะใช้ท่าไม้ตายของตัวเองสิ่งที่คิงกำลังคิดเขารู้ตัวเองดีว่าเขากำลังทำอะไรและสิ่งที่ทำลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเฮ้อ ในเศษเสี้ยววินาทีกาโร่เข้ามาโจมตีแพลตินัมสเปิร์มด้วยความรวดเร็วและความรุนแรงมิหนำซ้ำยังเข้าไปโจมตีน้ำธรรมชาติอีวิลซ้ำเข้าไปอีกน้ำแตกกระจายกระเด็นกระดอนไปหลายทิศทางด้วยความเร็วของกาโร่และประจวบเหมาะกับท่าทางของคิงที่กำลังมุ่งการโจมตีไปที่แพลตินัมสเปิร์มกับน้ำธรรมชาติอีวิลความเร็วระดับนี้เหล่าฮีโร่คลาส S คนอื่นๆไม่สามารถมองตามความเร็วได้ทันความเร็วของกาโร่มันมีอย่างมหาศาลเศษเสี้ยววินาทีส่วนทางด้านกระบองเหล็กที่เห็นคิงกำลังใช้พลังจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มและน้ำธรรมชาติอีวิลยูก็ตื่นเต้นเอามากๆนี่หรือพลังของบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิง สมแล้วที่เป็นคิงเมื่อคิงได้ใช้พลังของตัวเองหมดไปตัวของคิงเองก็ตกใจว่าตัวเองทำอะไรลงไปและสามารถจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มและน้ำธรรมชาติอีวิลได้ สิ่งที่คิงกำลังตกใจอยู่นี่หรือพลังแฝงของตัวเองส่วนอีกทางด้านหนึ่งจักรพรรดิหน้าปวกที่โดนกาโร่เล่นงานไปตอนนี้ท้องของมันกลายเป็นช่องโหว่และอยู่ดีๆร่างของมันก็ฟุบตัวลงจักรพรรดิหน้าปวกพยายามดิ้นรนเพื่อจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนทางด้านของกาโร่เมื่อจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มและน้ำธรรมชาติอีวิลไปก็กระโดดออกมาไม่ห่างจากพื้นที่สนามรบมากนักกาโร่เริ่มยืนขึ้นตั้งสติของตัวเองณเวลานี้เหมือนกับว่ากาโร่จะมีสติกลับคืนมา เขานึกถึงซิลเวอร์แฟงอาจารย์ผู้พร่ำสอนศิลปะการต่อสู้ให้กับเขาอาจารย์ผู้เปรียบเสมือนกับพ่อ และในช่วงเวลาเดียวกันไซตามะแฟนประกายแสงและมานาโกะก็มาถึงสนามรบ ไซตามะทำหน้าเออเออที่นี่ที่ไหนกัน มันคือที่ใด และแล้วเรื่องราวในบัตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ก็จบเพียงเท่านี้ครับโคตรตื่นเต้นเลยและโคตรดีใจเลยครับไซตามะมาเสียทีมาช่วยพี่คิงเสียทีตอนนี้กาโร่ได้ประจันหน้ากับไซตามะเรียบร้อยแล้วการต่อสู้มันคงจะเกิดขึ้นอีกไม่นานกาโร่จะได้ค้นพบบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตัวจริงอย่างพี่ไซตามะ คราวนี้ล่ะครับกาโร่จะได้รู้ซึ้งว่าคนที่แข็งแกร่งจริงๆเป็นอย่างไร โอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยครับไซตามะกว่าจะมามาครั้งสุดท้ายเนี่ยครับผมจำได้เนี่ยก็ประมาณเกือบต้นปีครับตอนนี้โผล่มาแล้วตอนนั้นเนี่ยครับผมจำไม่ผิดนะครับประมาณสักเดือนกุมภามีนานะที่ไซตามะวาร์ปมาวาร์ปนานเหลือเกินครับมาโผล่อีกรอบหนึ่งเดือนธันวาเลยทีเดียวและเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกอย่างไรกับการมาของไซตามะสุดยอดแห่งความแข็งแกร่งของเหล่าฮีโร่ที่เรียกได้เลยครับว่าตัวบั๊กตัวนี้ พระเอกของเรากลับคืนมาแล้วครับ ผมตื่นเต้นจนแทบจะพูดอะไรไม่ออกเลยนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยล่ะว่ารู้สึกอย่างไรกับการมาของไซตามะ และรู้สึกอย่างไรกับพลังสุดแข็งแกร่งของคิง ความจริงเหล่าฮีโร่เข้าใจไปแล้วครับว่าคิงได้ใช้พลังของตัวเองนั้นจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มแต่สิ่งที่พวกเราเห็นนั่นก็คือความเร็วหรือการจัดการแพลตินัมสเปิร์มและน้ำธรรมชาติอีวิลมันไม่ใช่ฝีมือของคิงครับแต่เป็นฝีมือของกาโร่ที่เคลื่อนตัวด้วยความรวดเร็วเร็วจนขนาดที่ฮีโร่คลาส S ดูตามไม่ทัน จนเข้าใจว่าเป็นฝีมือของคิงทั้งหมด แม้แต่ตัวคิงเองก็คิดว่าเป็นฝีมือของคิงไปแล้วครับ นี่มโนยันตัวเองเลยนะคิงคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆ เอาเป็นว่าขอร่ำลาเพียงแค่นี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมก่อนนะ ก่อนที่จะล่ำลากันไป แล้วก็ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่าบวกก็ได้ครับ หรือพิมพ์คำว่ารักก็ได้ เพื่อบอกว่าดูคลิปนี้จบแล้ว คลิปนี้ถือว่ายาวมากๆ ร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ